สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเทคนิคการแกะถุงหรือกระสอบอาหารไก่ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังสักเล็กน้อยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ทราบอยู่แล้วก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการแกะกระสอบอาหารไก่นะครับพอถ้าเกิดไม่รู้เทคนิคเนี่ยก็จะยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับผม ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ กระสอบอาหารเนี่ยนะครับเขาจะมีสองด้านนะครับที่เป็นเชือกออกมาอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับผม ทีนี้ เวลาเราเลือกที่จะแกะนะครับ เราอยากจะลูดทีเดียวให้มันหมดเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเลือกด้านไหนใช่ไหมครับ ก็ เพื่อนๆดูนะครับด้านที่มัน ติดถุงเลยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอ ขอโฟกัสอ่าด้านที่มันติดถุงเลยอย่างเงี้ยนะครับมันจะแกะยากนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับว่าบ้านด้านไหนอาจจะอยู่ซ้ายมือขวามือก็ต้องดูเอานะครับ แต่ด้านที่จะแกะออกง่ายๆนะครับจะเป็นแบบด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะมีช่องว่างตรงนี้เยอะนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอโฟกัสกล้องนิดนึงนะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะเยอะฝ่านะครับ เห็นไหมครับทีนี้เราจะเลือกแกะจากด้านนี้นะครับโดยแรกๆเนี่ยเราอาจจะมีการแก้ปลายเชือกนะครับ ให้มันได้สักเล็กน้อยก่อนนะครับพอดีไม่ได้เอาโทรศัพท์เอ้ยไม่ได้เอาขาตั้งมาครับ ก็แกะสักเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็พอได้สองด้านอย่างเงี้ยนะครับ ได้ปลายเชือกสองด้านอย่างนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะดึงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ดึงรูดได้เลยนะครับ พอเราดึงเสร็จนะครับ พอดีไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีผู้ช่วยนะครับ พอเราดึงเนี่ยถ้าเราได้ จากด้านที่หลวมๆนะครับพอเราดึงปุ๊บมันก็จะหลุดเลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม กล้องมันไม่โฟกัสนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้นะครับ ตามตะเข็บไปอย่างเงี้ยนะครับ พอดีไปอยู่มุมแสงพอดีอีกโอเคเอาตัวบะเองบังแสงไว้ เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ดึงด้านที่หลวมนะครับเราก็จะดึงปึ๊ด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 เห็นไหมครับ มันก็จะหลุดมาเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะง่ายนะครับไม่ต้องเอาเชือกปาดกระสอบให้มัน เสียกระสอบกระสอบขาดนะครับกระสอบเราไปใช้อย่างอื่นได้นะครับบังลมให้ไก่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากดึงเสร็จแล้วเห็นไหมครับ เราก็จะได้อาหารแบบนี้นะครับ อ่ามี ใบส่งชิงโชคเลยครับผม โอเคนะครับก็จะได้อาหารไก่แบบนี้ปากกระสอบก็จะสวยแบบนี้นะครับผม สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผม มาแบ่งปันประสบการณ์เสียงอาจจะหอบนิดหน่อยครับพอดี เมื่อกี้วิ่งไล่อาหารครับ โอเคนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลัง โอ้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพอดีไก่ขันแทรกเข้ามา สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ